สวัสดีครับ วันนี้ก็สั่งไม้เนื้อเยื่อมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ White Wizard นะครับเดี๋ยวขอปิดชื่อไว้นิดนึงนะครับ โอเคก็ตรงนี้ ก็จะเป็นชุดสิบต้นเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดนะครับ ตอนนี้ผม pre-order ไว้ก็คือตั้งแต่เดือนที่แล้วนะสั่งจองไว้ตั้งเดือนที่แล้วก็คือเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะทำการ เปิดกล่องนะครับอืม โอเคโอ้โห คัตเตอร์ไม่เป็นไร โอเคครับ โอเค อ่า นะครับเปิดมาแล้วนะครับถ้าน้ำอ่าก็ ก็กันกระแทกมาดีนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นแบบขวดนะครับผมให้เขาใส่โฟมมาเลยนะครับก็คือก็บรรจุมาดีนะครับผมอันนี้ ก็ใส่ขวดมานะครับแล้วก็ใส่เม็ดโฟมมาด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอามาสับต่อมาขยายต่ออยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เปิดมานะครับ อันนี้จะเป็นไวท์วิสาดนะครับ Philodendron White Wizard นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ เท่าที่ดูแล้วก็ วุ้นก็กระจายตัวกันพอสมควรก็ยังได้ก็ก็ถือว่าโอเคแหละครับเพราะว่าวุ้นมันก็เป็นธรรมดา นะครับวุ้นมันก็จะตีลังกาหน่อยถึงแม้จะยัดเม็ดโฟมแล้วมันก็จะมีบางส่วนที่เป็นช่องว่างอยู่นะครับ อ่าวุ้นก็ยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะมีความเสียหายนะครับ หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เอาออกจากถุงก่อนนะฮะ เอาไม่ใช่สิเอาออกจากโฟมก่อนอันดับแรกนะครับ อืม มันก็จะ เม็ดโฟมก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มๆก้อนๆ เอาลงนี่เลยดีกว่า โอเค อืม นะครับ มันก็จะหลุดออกมาทั้งก้อนแบบนี้ นะครับ อืม แต่ดูแล้วก็ ทำไมไว้วิสาดผมเนี่ยเขียวปัดทุกต้นเลยวะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เขายังเบบีอยู่ นะครับ หวังว่าโตขึ้น เราก็จะเปิดด่างเนาะ ตอนนี้ก็มองโลกในแง่ดีนะครับ อ่า อ่าได้มากี่ต้นเอ่ยปกติต้องสิบต้นนะครับหนึ่ง นะครับ สอง สาม อ่ะ นั่นแหละงานเข้าแล้วครับ อืม โอเค เดี๋ยวผม เคลียร์เม็ดโฟมก่อน มันไม่เห็น ดูดูแล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็ มีใบหลุดบ้างใบสองใบก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด อันนี้มาเป็นกอเลย อ่ะก็ เราจะแยกได้ไหม ก็นับเป็นเก้าสิบแล้วกันนะครับก็เป็นสิบเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันแยกได้ไหม ถ้าแยกไม่ได้ก็ อืมมันมาเป็นคอเดียวกัน ก็ ก็เอาลง ทีเดียวเลย นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นก้อนกลมๆ อืม ไม่เป็นไรครับ อ่า โอเค ก็ได้มาสิบ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ หาภาชนะใส่ก่อนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าก็ ก็จะคล้ายๆนะครับกับ เจ้าตัวที่ผมทำเที่ยวที่แล้วก็คือ philodendron อ่า ตัว Florida Beauty นะครับหรือก้ามกุ้งนะครับ อ่าก็จะเหมือนกันแต่อันเนี้ย ผมจะไม่ได้ใส่ใน ในอะไรอะ ในถาดที่รวมๆกันนะครับผมจะแยกใส่กระถางสองนิ้วนะครับ แยกใส่กระถางสองนิ้วแต่ละต้นแต่ละต้นเลยนะครับเพื่อที่เวลาเขา ออกจากอนุบาลนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนกระถางอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอล้างแล้วก็ แช่เบตาดินก่อน นะครับ อ่ะครับได้เวลาแล้วนะครับแช่อันนี้ผมจะใส่น้ำยาเร่งรากเพิ่มไปด้วยนะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมรู้สึกว่ารากมันน้อยๆนะครับก็ได้หยอด น้ำยาเร่งรากไปนิดนึงอ่ะ บี หนึ่ง นะครับน้ำยา บี หนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น อ่ามันเห็นไหมพอดีตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับ ไม่เห็นเนาะไม่เป็นไรก็ขุยมะพร้าวแหละครับอันนี้ ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กระถางนะครับขนาดเล็กนะครับถ้าจะสองนิ้วเออประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ ผมจะใส่ในนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าใส่ถาดแล้วก็เข้าถุงอบนะครับ โอเค ก็จะมืดๆหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นบันทึกในการ ในการเลี้ยงนะครับเจ้าไวท์วิสาดตัวนี้ละกันนะครับเผื่อใครแวะเข้ามาดูก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับแต่ตอนนี้ผมตั้งใจจะให้เป็นบันทึก ว่าผมเลี้ยงไป กี่วันกี่อะไรพวกนี้นะครับผม การเจริญเติบโตของมันนะก็อาจจะเป็นสักเดือนละครั้งอัปเดตต้นไม้แต่ละอย่างของผมนะครับเดือนละครั้งโอเค เราก็ มาใส่เลยนะครับอันนี้ ไม่ต้องแน่นนะครับไม่ต้องแน่น ปึ๊บประมาณนี้ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ นะครับ โอเค ก็ทำไปจนครบนะครับอันนี้ผมได้ ต้นหลักๆก็ประมาณสิบต้นนะครับ ต้นหลักๆประมาณสิบต้นแล้วก็ไอ้ที่เศษๆมันหน่อยก็ มันไม่รู้มันจะ ได้หรือเปล่าก็อีกสองต้นก็เอาครับไม่ทิ้ง เผื่อเผื่อมันรอดนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค ได้ นะครับ โอเค เพราะว่าถ้าให้ผมจดบันทึกนะครับ ผมบางทีก็ ลืมจด บางทีก็ลืมว่าจดใส่ไว้ในไหนลืมว่าสมุดอยู่ไหนผมก็เลยอันนี้เลยง่ายดี นะครับ ให้ YouTube ช่วยจำ นะครับ เที่ยวที่แล้วก็ ก้ามกุ้งนะครับ เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ส่องส่องดูก็ยังสดชื่นดีนะครับ ยังไม่มีต้นไหนที่ ล้มหายตายจากนะครับยังสดชื่นทุกต้น โอเค โอเคนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคครบสิบสองกระถาง โอเค มันมืดๆเนาะ ทำยังไงดี ก็เผื่อเห็นแล้วกันนะครับ เราก็จิ้มให้มันเป็น รูลงไปนะครับ จิ้ม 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 อืม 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 โอเค ยังไงดี ไม่ค่อยชัดเลย มันมืด เป็นไรเนาะครับเอาเป็นว่าเท่าที่เห็นเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ โอเค อืม ต้นแรกนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เออ จริงๆแล้วมันต้องรอให้หมาดๆก่อนนะเพราะว่า เราใส่น้ำยาเร่งรากไปด้วย โอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา โอเคนะครับ น่าจะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็จะเอา นะครับ เนื้อเยื่อนะครับ มาวางไว้บนทิชชู่นะครับ นะครับเขียวปัดทุกตัว ไม่มีด่างหวังว่าโตขึ้นจะด่างเนาะ โอเคน่าจะได้ที่แล้วครับ นะ อันนี้เราก็ นะครับ อืม นะครับ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอทำให้ครบเลยดีกว่า เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไป โอเค ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ในถุงอบกันนะครับ ถุงที่ได้นะครับ ก็จะเป็นถุง ผมได้เป็นถุงไซส์ประมาณ กี่นิ้ววะ ประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบนิ้วได้นะครับ นะครับ ประมาณสามสิบสี่สิบนิ้วเนี่ยทำไม่ได้นะเออประมาณนี้ครับ ก็ใส่ถุงอบนะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันโป่งๆนะครับโป่งๆนิดเป็นฟอง นะครับ โอเค ประมาณนี้ มันแฟบมันแฟบ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ ประมาณเราจะอบไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องเปิดถุงเลยก็ประมาณ ประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะครับ หรือ ดูว่าไม้มันตั้งยอดได้ดูว่า รากมันน่าจะเดินได้ไม้แข็งแรงแล้วนะครับ เราจึงจะเปิดนะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเรามาดูกัน